สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านมาอยู่กันที่โชว์รูมเกตวอลมอเตอร์สาขาพระราม 5 ค่ะ และพาทุกท่านค่ะมารับชมกับรถยนต์ไฟฟ้า 100% ค่ะ คันนี้เลยค่ะ ตัว ORA Good Cat ULTRA ค่ะ เป็นตัวรุ่นท็อปสุดค่ะ ขับได้ถึง 500 กิโลเมตรค่ะ รถยนต์ไฟฟ้า 100% คันนี้ราคาอยู่ที่ 138,500 บาทค่ะ ด้วยความรู้สึกส่วนตัวของอาจีเลยค่ะ จะบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้า 100% คันนี้ นอกจากรูปทรงที่ดูน่ารักแล้วค่ะ ยังน่าใช้อีกด้วยค่ะ สามารถหาที่จอดได้สะดวกเลยค่ะ เจอสถานีชาร์จที่ไหนสามารถเข้าไปจอดและเสียบชาร์จได้เลยค่ะนี่หาที่จอดรถได้สะดวกสบายมากๆเลย หรือในกรณีที่เราไม่ได้ต้องการชาร์จไฟค่ะ เพียงแค่ไปในตัวเมืองเล็กๆน้อยๆ ก็หาที่จอดรถได้อย่างสะดวกสบายแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมตัวรถกันเลยค่ะ มิติตัวถังของรถในตัว ORA Good Cat คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับความยาวค่ะ ของรถ 4,235 มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างของรถอยู่ที่ 1,825 มิลลิเมตร ความสูงของรถจะอยู่ที่ 1,596 มิลลิเมตรค่ะ เราไปเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะ จะบอกว่ามากี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังสวยงามและน่าใช้สะดุดตาทุกครั้งที่เจอเลยค่ะ กับตัว ORA Good Cat ค่ะ ลงมาด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ จะบอกว่าคันนี้ที่พามารับชมจะเป็นรถสีตัวถังที่เป็นสีเบจหลังคาสีน้ำตาลค่ะ เป็นรถที่ตอนนั้นเขาเปิดตัวด้วยสีนี้เลย ใครๆก็สนใจกับสีนี้ค่ะ นอกจากภายนอกที่ดูสวยแล้วภายในก็สวยเช่นเดียวกันค่ะ ด้านหน้าค่ะของตัว ORA Good Cat คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ของตัวอัศเจรีค่ะ ที่เป็นสีขาวพื้นหลังสีดำเงา ตัดกรอบด้วยขอบโครเมียมค่ะ กล้องค่ะ ตัวกล้องค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศาค่ะ เป็นกล้องรอบคันเลย และยังมาพร้อมกับนี่ค่ะ เราอยู่ด้านหน้าเนาะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าถึง 6 จุดเลยค่ะ และยังมาพร้อมกับชายด้านล่างค่ะ ที่เป็นสีดำ มีในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าค่ะ ที่เป็นนี่สี ดำรังผึ้งแบบนี้เลย ตกแต่งด้วยด้านข้างค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยเป็นแบบเส้นตัดโครเมียมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไฟหน้ากันค่ะ ไฟหน้าดวงกลมโตที่มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ ในตัว ORA Good Cat คันนี้เลย นี่ตัวตัดเส้นกรอบกลมค่ะ ที่เป็นแบบโครเมียม เข้ามาพร้อมกับไฟ หน้าโปรเจคเตอร์เลนส์แบบ LED ค่ะ ในส่วนของฝั่งด้านซ้ายตรงนี้ค่ะ อาจิเปิดไฟเลี้ยวเนาะ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวที่เป็นดวงกลมๆแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าปิดไฟเลี้ยวค่ะ จะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ LED ค่ะ ให้คงความสวยงามแบบนู้นเลย แสงสีขาวที่สวยมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะในตัวโคมไฟหรือตัวดวงตาของรถคันนี้ค่ะ เขามาพร้อมกับนี่เลย ด้านในที่ตกแต่งด้วยลาย Kevlar ค่ะ พร้อมกับตัวฟอนต์ Intelligent Light ค่ะ ตัวนี้นอกจากจะให้คงความน่ารักแล้วยังดูดีไซน์สปอร์ตด้วย มาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ ในส่วนของด้านข้างตรงนี้ค่ะ ลงมาที่ล้อกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะมาดูสเปคยางกัน สเปคยางของเขาค่ะ ตัวนี้จะเป็น 215/50 R18 ค่ะ จะเป็นล้อขนาด 18 นิ้วเลย ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกค่ะ มาพร้อมกับระบบช่วงล่างด้านหน้าค่ะ ที่เป็น MacPherson Strut พร้อมช็อคอัพและเหล็กกันโคลงค่ะ และที่อยู่ด้านหน้าหรือด้านบนของอาจีตรงนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของตัว wall charge นั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูกัน เปิดมาแบบนี้เลยกับตัวชาร์จค่ะ ที่มาพร้อมกับ AC ชาร์จด้านบนและ DC ชาร์จด้านล่างค่ะ สามารถเลือกชาร์จได้เป็นแบบไฟบ้านและตัว fast charge ได้เลย ปิดเก็บได้สะดวกมากๆเลยค่ะ และมาต่อกันที่กระจกมองข้างค่ะ นี่ตัวด้านบนตรงนี้ค่ะ จะเป็นสีเดียวกับหลังคาเลยที่เป็นสีน้ำตาลประกายนั่นเองค่ะ พร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกลางและด้านล่างค่ะ จะเป็นตัวกล้อง 360 องศาค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ไหนๆก็มากับตัวท็อปสุดแล้วค่ะ ก็จะมาพร้อมกับระบบเตือนมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนอีกด้วยค่ะ ตัวด้ามจับประตูฝั่งของผู้โดยสารค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย เป็นสีเบจที่เข้ากันมากๆเลยค่ะ กับหลังคาที่เป็นสีน้ำตาลค่ะ มาดูในส่วนของด้านบนกันค่ะ ตรงนี้ค่ะ ไหนๆก็บอกว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้วยังมาพร้อมกับนี่เลยค่ะซันรูฟด้านบนค่ะ เปิดปิดใช้งานได้เลย เดี๋ยวจะพาไปเปิดดูด้านในกันค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้กับด้านข้างค่ะ นี่ยังมีตัวกันรอยกันโคลนด้านข้างค่ะ ที่เป็นสีดำด้วย ทำให้สีรถดูเด่นมากๆเลยค่ะ ฝั่งของผู้โดยสารด้านหลังค่ะ ตัวด้ามจับตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีเบจสีเดียวกันกับตัวรถเลย ลงมาที่ล้อด้านหลังกันค่ะ ล้อด้านหลังตรงนี้ค่ะ จีจะให้ดูสเปคยางค่ะ ด้านทั้ง 4 วงสเปคยางเดียวกันเลย 215/50 R18 ค่ะ ก็จะเป็นล้อขนาด 18 นิ้ว ด้านหลังจะเป็นดิสเบรกค่ะ มาพร้อมกับระบบกันสะเทือนหรือระบบช่วงล่างด้านหลังที่เป็นแบบ torsion beam พร้อมช็อคอัพและเหล็กกันโคลงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของตัวรถค่ะ นี่เป็นสี two-tone ที่ทุกมุมน่าใช้มากเลย ด้านบนก็จะเป็นสีน้ำตาล สีเดียวกับหลังคาด้านบน ด้านล่างจะเป็นสีดำเงาค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3ด้านหลัง แล้วก็นี่เลยไฟท้ายแบบ LED ค่ะ พร้อมไฟเบรกแบบ LED เลย จะเป็นเส้นยาวตัดแบบนี้เลยค่ะ นี่ให้มุมมองที่แปลกตาไม่เหมือนใครค่ะ และที่สำคัญสวยด้วย มีตัวฟอนต์ของ ORA ค่ะ มี Good Cat แล้วก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์ของ Great Wall Motor ค่ะ นอกจากเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีถึง 6 จุดแล้วค่ะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังก็มีถึง 6 จุดเช่นเดียวกันค่ะ พร้อมกับระบบขับขี่ความปลอดภัยที่เยอะแยะมากมายเลย มีตัวกล้องช่วยถอยจอดด้านหลังค่ะ ส่วนของการ์ดกันโคลนหรือการ์ดกันชนด้านหลังค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเต็มแผ่น เป็นแผ่นใหญ่ๆเลยค่ะ มีไฟทับทิมด้านหลังด้วย จะบอกว่าไฟด้านล่างก็สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ เดี๋ยวอาจิจะพารับชมภายในห้องสัมภาระท้ายกันค่ะ เปิดขึ้นมาค่ะแบบเบามือเลยกับห้องสัมภาระท้ายค่ะ นี่เลย นี่ ในส่วนของห้องสัมภาระท้ายตรงนี้ค่ะ เป็นตัวอุปกรณ์เสริมค่ะ ตัวนี้สามารถสอบถามกับทางโชว์รูม Great Wall Motor สาขาพระราม 5 ได้เลย เพื่อให้เข้ากันกับสีภายในตัวรถนั่นเอง นี่ สีสวยมาก น่าใช้มาก เป็นหนังค่ะ นี่ และยังมีพรมด้านในอีกเนี่ย นี่ เยอะแยะมากมายเลย มีกล่องเก็บของ มีช่องวางของ แล้วก็มีวอลชาร์จค่ะ ที่ติดมากับตัวรถด้วย มีที่กันของตกหล่นค่ะ ตัวนี้สามารถแกะออกได้นะ นี่ แล้วก็สามารถพับเบาะของผู้โดยสารได้อีกด้วยค่ะ เป็นแบบ 60-40 นั่นเอง เดี๋ยวจีจะพาทุกท่านไปรับชมภายในตัวรถกันค่ะ เดินเข้าไปดูภายในตัวรถกันเลยค่ะ ภายในตัวรถค่ะ นี่เลย จะบอกว่า นี่ เป็นสีทูโทนที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ นั่งลงไปแบบนี้เลย ข้างในจะเป็นสีครีมน้ำตาลค่ะ และที่อาจินั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ จะเป็นตัว เบาะที่เป็นตัวหุ้มเนาะ นี่ทางลูกค้าหรือท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถสอบถามสีสวยๆ เบาะหนังสวยๆ กับทางโชว์รูมได้เลย จะบอกว่านั่งได้นุ่มมากๆเลยค่ะ แล้วก็สบายมากๆด้วย เลกรูมกว้างขวางมากๆเลยค่ะ เฮดรูมด้านบนไม่จิตไม่ชนเลย อาจิสูง 156 ค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่มั่นใจค่ะ สามารถเข้ามานั่ง กับตัวรถตัวจริงกับทางโชว์รูมได้เลยว่าเรามีส่วนเหลือส่วนขาดตรงไหนบ้าง แต่อาจิว่านั่งได้สบายแน่นอนค่ะ มาดูด้านหน้ากันฝั่งนี้ค่ะ ตรงกลางตรงนี้เลย ด้านหลังจะเป็น พอร์ต USB ค่ะ นี่ เป็นช่องเสียบ USB นั่นเอง 1 จุด นั่งได้สบายและก็นุ่มมากๆเลย มากันที่ประตูด้านข้างกันบ้างค่ะ ตัวประตูด้านข้างค่ะ ทางฝั่งของผู้โดยสารด้านหลัง ตัวเปิดจะเป็นสีเงินค่ะ พร้อมตกแต่งด้วยด้านข้างค่ะ ที่เป็นสีครีมและน้ำตาลนั่นเอง ตรงนี้จะเป็นหนัง เป็นช่องตารางตัดเส้นได้แบบนี้ค่ะ จะเป็นหนังสีน้ำตาล พร้อมที่เท้าแขนวางแขนค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบลายไม้เลยนะ จะเป็นเหมือนลายไม้เลยให้ความหรูหราภายในค่ะ นี่ตรงนี้ก็เป็นหนังเหมือนกันด้านล่างจะมีช่องวางของค่ะ พร้อมช่องลำโพงด้านหลัง มา เดี๋ยวไปทางฝั่งด้านหน้าของผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ทางฝั่งของผู้โดยสารด้านหน้าตรงนี้ค่ะ นี่ฝั่งด้านนี้เลย ตัวเปิดก็จะเป็นสีเงินเช่นเดียวกันค่ะ พร้อมตกแต่งด้วยประตูด้านข้างที่เป็นสีดำตัดขอบสีเงิน นี่ ที่เท้าแขนทุกอย่างคือสวยมากๆเลยค่ะ เป็นหนังหมดเลยด้านนี้ นี่ อันนี้ให้คงความรู้สึกเหมือนอาคันทาร่าเลยค่ะ ด้วยความที่สัมผัสแล้วมันแตกต่างกันอะ ด้านล่างและด้านบน มีช่องวางของด้านข้างค่ะ มีพร้อมกับช่องวางสัดส่วนตรงนี้ด้วย น่าใช้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมทางฝั่งของคนขับกันค่ะ มาทางฝั่งของคนขับด้านนี้กันเลยค่ะ มาดูทางฝั่งด้านนี้กันค่ะ กระจกมองข้างเนาะ ก็จะเป็นเหมือนกันเลยทางฝั่งของด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ จะเป็นสีน้ำตาลด้านบน มีตัวระบบเตือนมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนค่ะ มาทางฝั่งด้านนี้ค่ะ เวลาเราเปิดปิดตรงนี้ จะมีในส่วนของกุญแจอัจฉริยะค่ะ ที่เป็นสัญลักษณ์เส้น ที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ส่วนที่เป็นรูปวงรีตรงนี้ค่ะ จะเป็นตัวให้เราเสียบ กุญแจด้านในนั่นเอง เดี๋ยวเราเปิดขึ้นมาเลยค่ะ จะให้ดูด้านในกัน ด้านนี้ค่ะ ลงมาด้านล่างกันตรงนี้เลยค่ะ ด้านบนค่ะ ตรงนี้จะมีปุ่มฟังก์ชันล็อกรถและก็ตัว unlock ค่ะ มีตัวเปิดที่เป็นสีเงิน ตัวปรับกระจกพับกระจกแบบไฟฟ้าเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลย ฝั่งด้านนี้สวยมากๆเลย ด้านล่างค่ะ ก็ยังสามารถวางขวดน้ำได้ด้วยนะ แล้วก็วางของวางสัมภาระสิ่งของต่างๆของเราที่ต้องการวางด้านข้างได้สบายมากๆเลยค่ะ ก้าวเข้ามาภายในตัวรถกันค่ะ นี่ ก้าวเข้ามาแบบนี้เลย ภายในตัวรถค่ะ ก็เบาะก็จะเป็นสีทูโทนเนาะ น้ำตาลครีมนั่นเอง นี่เป็นเบาะไฟฟ้า สามารถปรับ เลื่อน ปรับเอน ได้เลย นี่แบบนี้ค่ะ ส่วนพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยก็ได้ทำการตกแต่งเป็นสี two-tone เช่นเดียวกันค่ะ จะเป็นสีครีม ด้านบนจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ ทิศทางการใช้งานของพวงมาลัยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูปรับ และใช้กันว่าสามารถปรับได้กี่ทิศทาง สามารถปรับได้ 2 ทิศทางค่ะ ตามความต้องการของเราเลยนี่แบบนี้แล้วก็ดันเก็บได้เลย นี่ค่ะ ปุ่มฟังก์ชันทางด้านขวาค่ะนี่ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นโหมดในการใช้งานค่ะ เราสามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ของเราด้านนี้ได้เลย มีปรับระดับไฟหน้ารถได้ถึง 3 ระดับค่ะ ปุ่มปิดการลื่นไถลของรถค่ะ ในกรณีที่เราถึงที่หมายแล้วเราสามารถปิดตัวของตัวรถยนต์ไฟฟ้าด้านนี้ได้เลย ปิดสวิตช์ไปแบบนี้ได้เลยค่ะ จะบอกว่าน่าใช้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องผู้โดยสารกันค่ะ ตอนนี้อาจิพาทุกท่านค่ะ มารับชมภายในตัวรถของตัว ORA Good Cat ค่ะ เรามารับชมภายในกันค่ะ เป็นตัว ORA Good Cat 4 Two Tone ที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ทำการสตาร์ทรถค่ะ ด้วยการเหยียบไปที่เบรกนั่นเอง 1 ครั้งค่ะ นี่ค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอ ขนาด ใหญ่ให้เราดูเลย เป็นตัวหน้าจอเหมือนจอแท็บเล็ตเลยค่ะ นี่มีโหมดในการใช้งานค่ะ เราสามารถปรับเปลี่ยนกับตัวโหมดที่อยู่ทางด้านขวาของพวงมาลัยได้เลย ก็จะถูกทำการปรับเปลี่ยนสี ตามความต้องการด้วยค่ะ โหมด normal โหมดขับขี่แบบสปอร์ตก็จะเป็นสีแดงนั่นเอง โหมดประหยัด สีเขียว โหมดการใช้งานแบบ auto ค่ะ ใช้งานแบบทั่วไปเนาะ สามารถเลือกการขับขี่ตามความต้องการของเราได้เลยค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวบอก แบตเตอรี่นั่นเองค่ะ จะอยู่ทางด้านซ้าย ทางฝั่งด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของระบบ power เนาะ มาต่อกันที่พวงมาลัยค่ะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ เป็นปุ่มฟังก์ชันที่จะบอกว่าทุกมุมคือแบ่งเป็นสัดส่วนมาดีมากๆเลยค่ะ ปุ่มนี้ก็จะเป็นระบบสั่งการด้วยเสียง รับสาย ตัววิวดูตัวกล้องนั่นเอง เพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ ทำการ ปรับเป็นช่องให้เรากดได้ง่ายๆเลย ทางฝั่งด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของมีตัวระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้า มีสัญลักษณ์ด้านหน้าตรงนี้ มีการใช้งาน กดการใช้งานตรงนี้ได้เลย สามารถเลือกการใช้งาน ได้ทางฝั่งด้านขวาค่ะ ด้านหลังพวงมาลัยค่ะ ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นก้านปัดน้ำฝนค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นระบบไฟหน้ารถค่ะ นี่สามารถเปิดไฟสูง เปิดไฟแบบอัตโนมัติ แล้วก็เป็นระบบไฟเลี้ยวทางด้านซ้ายมือค่ะ มาที่ตรงกลางกันบ้างค่ะ กับหน้าจอที่เชื่อมกันค่ะ ระหว่างตัวมาตรวัดแล้วก็ตัวหน้าจอค่ะ มุมกล้องเห็นไหมเอ่ย เขาจะมีระบบเตือนให้เราด้วยว่าโปรดระวังสภาพแวดล้อมรอบตัวรถค่ะ เวลาเราจะต้องการจอดเข้าจอดแบบนี้ มุมมองของกล้องอาจิว่าสวยมากๆเลยนะ เป็นแบบ 2D เป็นแบบ 3D มีระบบช่วยถอยจอดด้านหลังนะมี ระบบต่างๆ เราก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้ค่ะ มีสวิตช์มุมมองอัจฉริยะ ตรวจจับวัตถุเคลื่อนที่ สีรถ ความโปร่ง เราต้องการสามารถปรับเปลี่ยนด้านนี้ได้เลย หน้าจอก็ดูได้ง่ายๆเลยค่ะ สามารถปรับการใช้งานได้ มีระบบการตั้งค่ารถยนต์ค่ะ เพลงฟังเพลง ศูนย์ข้อมูลส่วนบุคคล ระบบการตั้งค่า เดี๋ยวเราเข้าไปในตรงนี้อีกทีนึง มีรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ตัว Android Auto ด้วย มีผู้ช่วยในการใช้พลังงานค่ะ ตัวนี้ก็กดเข้าไปเลย นี่ค่ะ เราต้องการใช้เหลือระยะทางในการใช้ขับต่อไปอีกเท่าไหร่ ต้องถึงที่ชาร์จแบบไหนก็คือสามารถดูได้ตรงนี้ได้เลย นี่ ใช้งานง่ายแล้วก็สามารถ กำหนดนะแหล่งกำเนิดเสียงของเราได้เหมือนกันค่ะ ระบบกู้คืนพลังงาน เวลาปรับเปลี่ยนอุณหภูมิค่ะของตัวรถก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย จงทางหน้าจอได้เลย หรือจะปรับจากทางด้านล่างก็ได้ค่ะ ส่วนของหน้าจอตรงนี้ นี่ค่ะ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้เลย ปรับความแรงพัดลมค่ะ ก็จะมีตัวบอกว่าสัญลักษณ์บอกเลยว่าปรับออกมาตรงไหนบ้าง นี่ น่าใช้อ่ะ คือดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ปรับเป็นแบบออโต้หรือจะปิดการใช้งานไปได้เลย สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของเราก็ใช้งานได้ง่ายมากๆค่ะ ลงมาด้านล่างกันบ้างค่ะ ตรงนี้ นี่ ช่องปรับอากาศ 2 ช่อง ทางฝั่งปุ่มฟังก์ชันด้านล่างกันบ้างค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ก็จะมีสัญญาณไฟฉุกเฉิน นี่มีตัวเปิด ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดของตัว ระบบปรับอากาศนั่นเอง เราสามารถเปิดตรงนี้ได้เลย สามารถดึงปิดแบบนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ จะบอกว่าทำมาในสไตล์ที่ดูมินิมอลมากเลย น่าใช้ แล้วก็ดูคลาสสิกด้วย ลงมาด้านนี้ค่ะ กับ Power Outlet Charge ค่ะ จะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ มีช่องพอร์ต USB ค่ะ พร้อมแสงสว่าง เวลาเราใช้ในตอนกลางคืนเนาะ ก็จะมีถึง 2 ช่องเลย เราสามารถวางของด้านหน้าตรงนี้ได้ค่ะ หรือวางตัวนี่กุญแจของเราค่ะ เวลากรณีที่แบตเตอรี่ของตัวกุญแจรีโมทรถหมดนั่นเองสามารถสตาร์ท รถตรงนี้ได้เลย แล้วก็หน้าตากุญแจค่ะ ถ้าใครที่ต้องการความหรูหราน่าใช้แบบนี้ค่ะ หรือจะดูแบบพาสเทลดูน่ารักตามสไตล์ของเรา สามารถติดต่อกับทางพี่ I am ได้เลย สวยมาก มีช่องวางขวดน้ำ วางแก้วน้ำด้านล่างค่ะ 2 จุด เกียร์ค่ะ นี่เป็น Electronic Shifter ตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ใช้งานได้ง่ายนะ ใครที่ยังไม่กล้าหรือยังไงสามารถเข้ามาทดลองขับกับทางโชว์รูมได้ค่ะ มีเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮค่ะ มีตัวที่วางด้านบนเป็นแบบ wireless charge มีช่องวางของด้านข้าง ที่เท้าแขนตรงกลางจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ ยกขึ้นมาแบบนี้พร้อมกับกล่องเก็บของตรงกลางค่ะ เบาะทางฝั่งของผู้โดยสารค่ะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นสี two-tone นั่นเอง แต่นี่พี่เขาได้ทำการหรือลูกค้าได้ทำการค่ะ ใส่ตัวเบาะไปนั่นเองค่ะ เป็นที่คลุมเบาะ นี่จะบอกว่าเป็นที่คลุมเบาะที่นั่งแล้วนุ่มมากๆเลย อันนี้ถ้าใครสะดุดตาและชอบค่ะ สามารถติดต่อกับพี่ I am ได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันค่ะ ด้านบนตรงนี้ที่บังแดด มีกระจกให้เราใช้งานค่ะ ทั้งสองฝั่งด้านนี้เลย มีตัว กระจกมุมมองด้านหลังค่ะ ให้เราดู นี่ดันขึ้นดันลง ปรับด้านนี้ได้เลย ด้านหลังกระจกตรงนี้ค่ะ จะมีช่องให้เราเสียบพอร์ต USB ด้านบนอีก1จุด มีช่องใส่แว่นใส่ของสำคัญด้านบน ไฟส่องสว่างภายในห้องผู้โดยสารจะเป็นแสงสีขาวค่ะ และที่อาจีบอกไปค่ะว่ามาพร้อมกับซันรูฟด้านบนค่ะ เราสามารถเปิดปิดการใช้งาน เป็นแบบอัตโนมัติ เป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้ได้เลย หรือ นี่ปิดตัวหลังคา แล้วก็ตัวม่านกั้นได้สบายมากๆเลยค่ะ เปิดปิดการใช้งานตามความต้องการได้เลย จะบอกว่าน่าใช้มากๆเลยค่ะ ยังมาพร้อมกับโหมดในการใช้งานถึง 4 โหมดเลย ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาทำการ test drive กับทางโชว์รูม Great Wall Motor สาขาพระราม 5 ได้เลยค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมส่วนของการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้ากันค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมทางด้านหน้าตัวรถกันค่ะ มาค่ะ เปิดมาเลย สักครู่นะคะ นี่เลยค่ะ ค้ำไปแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่หน้าตาของแบตเตอรี่นั่นเอง ขุมพลังขับเคลื่อน power ค่ะ ในตัว ORA Good Cat คันนี้มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัวค่ะ Permanent Magnet Synchronous Motor ค่ะ พละกำลัง 143 แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุด 210 นิวตันเมตรค่ะ ขับเคลื่อนล้อหน้า ความเร็วสูงสุด Top Speed ค่ะ อยู่ที่ 152 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เป็นการทำงานของรถยนต์ไฟฟ้า 100% ที่น่าใช้ที่สุดในตอนนี้ค่ะ ด้วยสภาวะน้ำมันที่แพงแบบนี้ค่ะ รถยนต์ไฟฟ้า 100% เป็นตัวเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ท่านใดที่สนใจค่ะ มองหารถยนต์ไฟฟ้า 100% ค่ะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ ORA Good Cat ULTRA ขับได้ถึง 500 กิโลเมตรค่ะ และที่สำคัญค่ะ สามารถเข้ามาทำการ test drive และทดลองขับค่ะ กับทางโชว์รูม Great Wall Motor สาขาพระราม 5 ได้เลยค่ะ